Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn E Yeah, yeah.

แต่งเล็บเรียบร้อยอ่ะยขาให้ลูกไปน้อยน้อยนยสูงสูงมาสูงเน่เล็บสวยแล้วบนสูงลูกอ,อืออีกนิดนึงมีคือการแต่งเล็บนะครับเออไม่ให้เชื้อโรคเข้าไปนะฮะมันเล็บจะเสียไปเรื่อยๆนะครับบนสูงอ่ะเดี๋ยวขาหลังด้วย

ไอ oh. ้ลูกเอา้าอาดิเอ,าอ้าอันนี้เรียบร้อยแล้วเอายกขาสูงวางให้วางวางเออโอ้อโอสะอาดมากสวยแล้วนะครับโอนะ้เอาขาขาขวาแล้วเอาซ้ายซ้ายยกขาซ้ายหน่อยเพชรหอยเทเรมายกขาซ้ายหนะ<อ>น่อยวางเออเนี่ยดูหน่อยอแต่งเล็บเรียบร้อยแล้วโกนวางนี่เฮ้ยสูงนี่นะครับ คุณหมอแต่งเล็บให้ๆๆเรียร้อยแล้วอ่ะขะลังสูงเอ๊ะเร็วลองเห้ลุงลองเลอยอยู่ไหน,น,นนะอเอ่ยนี่นี่นะครับสวยอ่ะเอมาสูงลังสูงสูงอ๋อขะล้างอีกนี่นะครับก็สวยนะครับสูงสูงพี่สูงสูงหันหน่ะเออ

ไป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 เอาไปขอกินอะไรเขาอ่ะบายไายบายก่อนบายบายจุ๊บจุ๊บไอทีไอทีไอทีนะจุ๊บไอทีขอบคุณครับขอบคุณหมอเลยเออไปบนไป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 เฮ้ยมามากลับบ้านแล้วนะครับผมนั่นไปแตะอะไรก็ยีแนะเฮ้มาเร็วมาวางเฮ้มาเร็วเฮ้บายบายสูง บายบายครับบาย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 